สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผม เห็นเสื้อตัวใหม่ผมยัง เพิ่งถอยมาใหม่นะเนี่ย ซื้อในช่วง Flash Sale พอดีไงราคา 999 บาทนะครับก็เหลือเพียง 480 บาทนะ อันนี้ช่วง Flash Sale นะแต่ผมไม่รู้ ให้เมียสั่งซื้อให้นะฮะ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคครับก็ พูดถึงเรื่อง โควต้า AFC Champions League กันหน่อยในฤดูกาล 2021 นะครับซึ่งมันมีเขาเรียกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างโควต้าเนี้ย กับ ฟุตบอลไทยลีกเราเพราะว่านะครับล่าสุดฤดูกาลเนี้ยคือทางสมาคมนะครับ เขาจะนับ 15 นัดแรกหรือว่าเลกแรกเนี้ย แล้วก็จัดอันดับ นะครับเอา 4 ทีม top 4เนี่ย ในการที่จะเอาไปเล่น AFC Champions League ในฤดูกาลหน้าฤดูกาล 2021 นั่นเองนะครับผมซึ่งมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะตามข่าวนะที่ผมไปเช็คมานะครับผมณตอนนี้คือปกติเดี๋ยวผมบอกว่าคือฤดูกาลหน้าเราจะได้โควต้า2+2 2+2 หมายถึงว่า2ทีมจะได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติคือจะได้เข้าไปเล่นเลยนะครับเข้าไปเล่นในฤดูกาลหน้าเลยอีก2ทีมต้องเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับรอบเพลย์ออฟอ่ะ โควต้าที่รอบเพลย์ออฟอันแรกก็คือเล่นนัดเดียวนะครับผมเล่นนัดเดียวก็คือว่า รอทีมจาก ทีมในที่เขาไป qualify นู่นนี่นั่นอะเล่นรอบเพลย์ออฟรอบ2รอบนู่นนี่นั่นแต่เราไปรอรอบ3ก็คือรอบสุดท้ายเหมือนเราที่เราไปเล่นไปเจอกับจีนนัดเดียวเจอกับเจลีกนัดเดียวเจอกับเกาหลีนัดเดียวอะไรอย่างนั้นอะนั่นแหละคือเราได้โควต้าตรงเนี้ย คือเพลย์ออฟนัดเดียวนะครับ1 1 1นัด1โควต้านะครับผมอีกเพลย์ออฟอีกอันนึงก็คือโควต้าที่เหมือนปกติที่เราไปเล่นก็คือว่าเราต้องเล่นในบ้านก่อนเจอกับทีมในอาเซียนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเจอกับทีมที่เลเวลต่ำกว่าเราค่าสัมประสิทธิ์ต่ำกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราชนะเราถึงจะได้ไปเล่นรอบ3ก็คือรอบที่ยืนพื้น ทีมจาก J League ทีมจาก Chinese Super League หรือว่า K League เนี่ยเขายืนรอในนัดเดียว นัดเดียวนะครับผมก็จะมีความพิเศษว่าเรามีลุ้นมีโอกาสที่จะได้ไปเล่น3ทีมนะครับ3ทีม3ทีม4ทีมแต่โควต้าที่แบบว่าเล่น2รอบเนี่ยเราโอกาสจะน้อยเพราะว่าพอเราไปเจอกับทีม Chinese Super League หรือว่าในส่วนของJ League หรือว่า K League แล้วอ่ะเราจะไม่ค่อยผ่านนะครับผมแต่ถ้าเรามารอตรงเนี้ยเราอาจจะเจอค่าสัมประสิทธิ์ทีมล่างๆก็ได้ทีมล่างๆนะครับผมทีมล่างๆไม่รู้ดิอาจจะทีมจากออสเตรเลียอาจจะมาเยือนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีมจาก ในอาเซียนด้วยกันอะไรเงี้ยที่จะมาเยือนเราอะไรอย่างเงี้ย ที่จะมาเยือนเรา1นัดนะครับแล้วโควต้าที่เหนาะๆเลยที่ได้ไปชัวร์ 100% รอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลหน้าก็คือ 2ทีมนะครับจากไทยลีกนะครับแล้วประเด็นความเชื่อมโยงที่ว่าสมาคมล่าสุดก็คือว่า สมาคมได้ ยึดอันดับที่1ถึง4นะครับคัดไป1 2 อันดับ1อันดับ2ของตารางคะแนนนะครับในเลกแรกหรือว่า15นัด แรกเนี่ย15นัดแรกเนี่ยตอนนี้มันเดินทางมาถึงนัดที่6แล้วนะก็เกือบจะ ครึ่งทางแล้วนะเกือบจะครึ่งทางแล้วก็คือว่า2ทีมอันดับต้นน่ะ1 2อันดับ1อันดับ2นี่ได้เข้ารอบ 100% ในการเล่นโควต้า AFC Champions League ส่วนอันดับ3อันดับ4นะครับผมอันดับ3นี่จะได้เล่นรอบ Play-off นัดเดียวนะครับรอบ Play-off นัดเดียว ส่วนอันดับ4จะได้เล่นรอบ Play-off 2นัดนะครับ2นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งโดยปกติถ้าเป็นสถานการณ์ปกติที่ไม่ใช่โควิดอ่ะก็คือถ้าจบฤดูกาลใช่ไหมครับจบฤดูกาลผมเข้าใจว่า ถ้าโควต้าปกตินะถ้าเอา2โควต้า2ทีมนะโควต้า2ทีมที่เข้ารอบโดยอัตโนมัติก็คือว่า น่าจะเป็นทีมอันดับ1ทีมอันดับ1หรือว่าทีมแชมป์ไทยลีกนี่แหละเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติแล้วก็แชมป์ FA ครับเข้ารอบโดยอัตโนมัติ อันนี้ถ้าเป็นปกตินะนี่ผม ถ้าผมเข้าใจผิดท่านผู้ชมทักผมได้นะทักผมได้นะถ้าเป็นปกติแบบว่าจบฤดูกาล30กว่านัดอะไรอย่างเงี้ยคือแชมป์ไทยลีกแชมป์ FA ครับจะเข้ารอบโดยอัตโนมัติ แล้วลำดับต่อมาอันดับ2จะเล่นรอบเพลย์ออฟนัดเดียวนะครับผมแล้วอันดับ3จะเล่นรอบเพลย์ออฟ2นัด นั่นเองถ้าปกตินะโดยปกติแต่ด้วยความที่มันเป็นโควิดอะไรเนี้ยเขาต้องการโควต้า AFC Champions League ส่งรายชื่อทีมที่จะต้องไปเล่น AFC Champions League ว่าจะเอาทีมไหนเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มทีมไหนที่จะไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับผมเขาเลยเอา เลกแรกก่อนหรือว่าครึ่งฤดูกาลนะครับครึ่งฤดูกาลหรือว่าประมาณ15นัดนี่แหละถ้าผมอ่าน ในข่าวนะครับผม15นัดนะครับหรือว่าเลกแรก1 2 3 4เรียงมาเลยนะครับผมเรียงมาเลย1 2นี่ได้ไปแน่นอนนะครับได้ไป AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มแน่นอนอันดับ3 1นัดนะครับเล่น Play Off 1นัดอันดับ4เล่น Play Off 2นัดนั่นเองนะครับก็คือต้องเล่นในบ้านนัดหนึ่งแล้วก็ไปเล่น บุกไปเยือนทีมจากตะวันออกอะตะวันเอเชียตะวันออกอะไอพวกจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นอะนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนนะล่าสุดเดินทางมาถึงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์นัดที่6แล้วนะครับก็เกือบจะครึ่งทางแล้วว่าเฮ้ยมันก็มี หลายๆทีมที่จะลุ้นนะครับลุ้นไปนะครับลุ้นไปที่แบบ ไปในส่วนของตั๋วนะครับตั๋ว AFC Champions League นี้อ่ะขึ้นตารางคะแนนมาก่อนนะ ขึ้นตารางคะแนนมาก่อนไหนวะปึ๊บปึ๊บ อันนี้ป่ะเฮ้ยอ๋ออันนี้ผมเดาผิดอันนี้ผลการแข่งขันผมเดาผิดเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะเรื่องเนี้ยเรื่องเดาผิดเดาถูกงั้นเดาการแข่งขันเนาะ ไหนวะ อ๋อในส่วนนี้ปุ๊บอ่ะ ตารางคะแนนณตอนนี้นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ ของไทยลีกเลยนะครับไทยลีกเลยนะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ทางการนะ Official นะครับผมทางการผมก็มันก็มีหลายตารางคะแนนแหละที่เขาอัปเดตกันนู่นนั่นแต่ผมเอาแบบว่ายึดเว็บไซต์ที่คิดว่าเป็นเว็บไซต์ที่ Official ที่สุดก็เป็นไทยลีกนะครับ thaileague.co.th นั่นเองนะครับน่าจะเป็นบริษัท Plan B ที่เขาดูแลในส่วนโซเชียลมีเดียของสมาคมของแผนการโซเชียลมีเดียต่างๆเว็บเพจนู่นนี่นั่นสื่อมีเดียออนไลน์ต่างๆเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ ฐานข้อมูลไทยลีกอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมชาตินู่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะอ่ะ ล่าสุดณตอนนี้นะครับผมโอ้โห ทีมทรูแบงค็อกนี่มาแรงนะมาแรงคือชนะ5นัดรวด ไม่แพ้ไม่เสมอเลยไร้พ่ายนะครับโอ้โหโหดเหี้ยมเลยทีเดียวนะครับผมก็ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับแข่งไปแล้วตอนนี้5นัดเหรอ5นัดน่าจะนัดที่6หรือเปล่า นัดที่6หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะมาเยือนมาถึงนัดที่6อันนี้มันยังไม่อัปเดตหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อนัดที่5นัดที่5มันอัปเดตล่าสุดอยู่อัปเดตล่าสุด พอดีพอดีนะครับผม5นัดนี่ชนะรวดเลยฟอร์มโหดเหี้ยมมากนะครับสำหรับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ก็จะได้อันนี้คือ ยืนพื้นเรียลไทม์นะตอนนี้คือโควต้า AFC Champions League นะครับอยู่ในมือของ True Bangkok ละนะครับตัวที่จะไปสู่รอบแบ่งกลุ่มถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับ ตามมาอันดับ 2 อันดับ 2 บีจี ปทุม ยูไนเต็ดตอนนี้เรียลไทม์นะครับอัปเดต จะได้ตั๋ว AFC Champions League ในฤดูกาลหน้านะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มนะ ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอันดับ 3 เป็น ราชบุรีมิตรผล FC นะครับผมที่จะได้เล่นรอบเพลย์ออฟ1นัดนะครับนัดเดียวนะครับผมส่วนอันดับ 4 เป็นโปลิศ เทโรนะครับผมโปลิศ เทโรอยู่อันดับ 4 เล่นเพลย์ออฟ2นัดนั่นเองนะครับ1 2 3 4 เรียงมาเลยนะครับผมส่วนการท่าเรือ FC นะครับก็พลาดนะครับคือพลาด แบบว่าผมเรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนนะหลังจากไฟดุปรับแพ้ไฟดับเนาะคือเรียลไทม์นะตอนนี้มี10แต้มนะครับผมสำหรับการท่าเรือนะอยู่อันดับ5นะครับผมก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับผมห่างจากอันดับ4อันดับ4อันดับ3อันดับ4 2 3 4ก็สูสีอยู่นะครับ2 3 4มันก็ไม่กี่นัดนะครับมันก็มี3แต้มเองห่าง3แต้มเองคะแนนก็สูสีอยู่นะครับสูสีอยู่ แล้วก็มีลุ้นนะมีลุ้นหลายทีมนะครับมีลุ้นหลายทีมแล้วก็ แต่บุรีรัมย์ยังไม่ได้แข่งนะบุรีรัมย์แข่งไป4นัดนะครับผมตอนนี้มี4แต้มอยู่4แต้มอยู่นะครับ ก็จะน่าประมาณสัก ไปถึงจบเลกอ่ะ15นัดนะก็จะรู้ละว่าใครจะได้ AFC Champions League นะครับผมอันนี้มันมีความสำคัญมาก เขาจะเอาในเลกแรกในการที่จะไปตัว AFC Champions League นะครับผมทุกนัดทุกแต้มมีความสำคัญครับมีทุกแต้มมีความสำคัญถ้าเลยสมมุติว่าเร่งเครื่องช่วงท้ายฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยคือโควต้ามันก็ไม่มีประโยชน์แล้วคือมันจะได้แชมป์ก็จะได้แชมป์ไทยลีกแต่อาจจะไม่ได้โควต้าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สำคัญคือเลกแรกนี่ครับ15นัดแรกนี่สำคัญมากๆสำคัญมากๆคือ หนึ่งในนั้นก็คือการท่าเรือนี่เสียดายมากนะที่พลาดแต้มไปนะครับพลาดแต้มไป2แต้มเฮ้ยไป6แต้มเลยทีเดียวนะครับ6แต้มที่โอ้โห เกือบจะได้เนาะแต่ก็พลาดท่าพอ ไฟดับก็แพ้นะครับผมส่วนอะไรนะ ไฟมาก็แพ้อีกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ระบบหรือว่าการเล่นรูปแบบการเล่นของทีมละนะครับผมอาจจะเรื่อง นักเตะที่ยังเล่นไม่เข้าขากันดีหรือว่าระบบการเล่นของโค้ชอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้ผมไม่สามารถลงรายละเอียดได้เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ดูเต็มเกมนะ ผมอาจจะยังไม่ได้ดูเต็มเกมก็เลยวิเคราะห์อะไรได้ไม่มากนะครับผม ทีมที่ยังมีลุ้นก็ยังมีลุ้นหลายๆทีมนะไล่มาตั้งแต่ทีมอันดับ33แต้มนะครับไล่ลงมานะครับอันดับ43แต้มแล้วก็อันดับ5การท่าเรือเนาะ10แต้มแล้วสุพรรณบุรีก็มีลุ้นอยู่10แต้มนะครับสุโขทัยชลบุรีก็หลายๆทีมนะนะครับผม ก็ นี่แหละครับผมอ่ะทีมที่รู้สึกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่3ทีมท้ายตารางครับ ฤดูกาลนี้ก็ยังจะมีการตกชั้นอยู่นะครับปกตินะครับปกติเลยทีเดียวก็3ทีมนี้โอ้โหเป็นทีมที่ติดทะเลกันหมดเลยเหรอเนี่ยใช่ไหมเนี่ยพีทีประจวบ FC ก็ติดทะเลนะครับผมระยองก็ติดทะเลตราดก็ติดทะเลโอ้โห3ทีมจาก ท้องทะเลนะครับผมก็ติดชายหาดติดทะเล จมบ๊วยนะครับจมบ๊วยนะตอนนี้นะ นะครับผมไล่มาอัปเดตล่าสุดนะครับ นะฮะก็โควต้า AFC Champions League มันมีผลนั่นความเข้มข้นก็คือว่าความจริงจังหรือความเข้มข้นคือเล็กแรกนี่แหละมันมีผลต่อเรื่อง ใครที่อยากจะยกระดับ ทีมของตัวเองไปเล่น AFC Champions League ก็ต้องนี่แหละก็ต้องขับเคี่ยว Top 4 1ใน 4 นั่นเองนะครับ1ใน4เนาะ1ใน4ในการที่จะไปเล่น AFC Champions League นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ อันนี้เอามาเอาประเด็นนี้เดี๋ยวประเด็นผมมีตบท้ายนิดนึงนะครับตบท้ายนิดนึงอ่ะตบท้ายนิดนึงนี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของ3คู่เมื่อวานนะผมก็ทายผิดไปแล้วนะครับทายผิดไปแล้วนะครับผมโปลิศ เทโรนะครับผมก็เสมอนะเสมอผมทายว่าแพ้นะเสมอกับราชบุรี มิตรผล FC ไปนะครับแบ่งแต้มมันไปนะครับส่วนการท่าเรือนะครับพลิกล็อกนะครับ แพ้กับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับไปนะผมคาดว่าจะเสมอนะเฉือนแพ้ไป0-1นั่นเองนะครับก็ เป็นเจนลบสำเภาดีนะที่ยิง ลูกนั้น เล่นมุมได้อย่างสวยงามนะลูกนั้นโอ้โห ถือว่ามี vision ในการยิงนะครับผมลูกนั้นยิงเร็วมากนะครับก็ฝังเลยนะครับผมทำให้เก็บ3แต้มสำคัญได้นะครับสำหรับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับผมอ่ะ ส่วน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ก็ฟอร์มร้อนแรงนะชนะรวดมาตลอดนะฮะก็เฉือนเอาชนะสุพรรณบุรี เอฟซี ซึ่งสุพรรณบุรี เอฟซี ก็ฟอร์มค่อนข้างจะดีนะยิงนำไปก่อนด้วยแต่ก็ไล่ตี ทรู แบงค็อก เจ้าบ้านเขายิงไล่ตีเสมอแล้วก็ยิงแซงไปได้นะครับเก็บ3แต้มสำคัญได้สำเร็จสำหรับวันนี้เย็นวันนี้ค่ำคืนวันนี้นะครับผมก็จะมี4คู่ด้วยกันที่ผมเดาไว้นะว่าจะเป็นไปตามที่ผมเดาหรือเปล่านะคู่แรกเวลา 18 นาฬิกา เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ดนะครับผมก็จะเปิดบ้านนะครับเจอกับสมุทรปราการ ซิตี้ผมเดาว่า SCG จะเปิดบ้านเอาชนะนะครับผมตราด FC จะแพ้กับสุโขทัย FC ซึ่งฟอร์มของสุโขทัย FC นะห่วงเวลานี้ ก็ดีเลยทีเดียวนะครับผมที่ตราดก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะ แพ้รวดมาหลายนัดแล้วนะครับผมส่วนพีทีประจวบจะแพ้กับชลบุรี เอฟซี เทียบจากสถิติแล้วชลบุรีค่อนข้างจะข่ม ประจวบพอสมควรนะครับผมนครราชสีมานะครับผมเดาว่าจะแพ้ให้กับสิงห์ เชียงราย ยูไนเต็ดนะครับผมอ่ะตามนี้ดูว่าผมจะเดาผิดกี่คู่นะครับผิด รวดมันต้องมีสักคู่นะที่ผมต้องเดาถูกสักคู่แหละนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็มีผลเรื่องของตั๋ว AFC Champions League จริงๆเลยทีเดียวนะสำหรับเลกแรกหรือว่า15นัดแรกนะครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงนัดที่6ละนัดที่6ละเริ่มจะถึงกลางทางละโอ้โหมันขับเคี่ยวนะครับใครทีมไหนที่มุ่งเป้าที่อยากได้ตั๋ว AFC Champions League นี่แหละสำคัญเลยทีเดียวสำคัญเลยโค้งเป็นโค้งที่กระชั้นชิดและโค้งสุดท้ายจริงๆซึ่งบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ถ้าเราดูตามเนี้ย เนี่ยนะครับ ดูตามเนี้ย ดูในส่วนตามเนี้ยบุรีรัมย์นะครับก็ตอนนี้ก็คือว่าพักเบรกอยู่นะครับก็แข่งน้อยกว่านะครับ2นัดนะครับ2นัดมีแข่งไป4นัดเองมี4แต้มนะครับผมมี4แต้มเองเหรอ จริงดิ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยนะ เดี๋ยวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชนะนัดเดียวเหรอ แล้วก็เสมอใช่ไหม เสมอ1นัดแล้วแพ้ไป2นัดเลยเหรอโอ้โหพลาดแต้มเหมือนกันนะ ส่วนการท่าเรือแข่งครบไป6นัดละเต็มโควต้าตอนนี้ล่าสุดละแพ้ไปชนะไป3ชนะ เสมอ1แพ้2นะครับแพ้2นัดนะครับผมส่วนบุรีรัมย์นะครับต้องเร่งเครื่องหน่อยนะเร่งเครื่องหน่อยนะครับผมเพราะว่ามี4แต้มเองนะ ห่างจากจ่าฝูงโอ้ย11แต้ม โอ้ยต้องขุนขึ้นให้เร็วหน่อยนะบุรีรัมย์เนี่ยอยู่อันดับที่11นะครับตอนเนี้ยอันดับที่11นะถ้าแข่งอีก2นัดสมมุติได้เก็บ6แต้มใช่ไหม6แต้มเต็มก็จะเป็น10แต้มก็จะขยับขึ้นมาก็อยู่แถวๆโซนบนๆหน่อยละนะครับผมก็ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะประมาทไม่ได้นะบุรีรัมย์นะเพราะว่าถ้าจะไปเล่น AFC Champions League นี่โอ้โห ก็เหนื่อยนะเหนื่อยนะเล็กแรกเนี่ยต้องเร่งเครื่องเลยนะส่วนสิงห์เชียงรายเนี่ย6 7 8 SCG มีหลายทีมที่ลุ้นไปโควต้า AFC Champions คือสนุกครับมันสนุกตรงที่ว่า15นัดแรกเนี่ยขับเคี่ยวกันในเรื่องของโควต้า AFC Champions League โอ้โหสนุกหลายทีมนะเพราะว่าทีม10 16ทีมเนี่ย16ทีมเขาน่าจะขับเคี่ยวกันดุเดือดนะดุเดือดนะครับ หลายทีมต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับผมก็หลายทีมนะหลายทีมต้องลุ้นกันพอสมควรนะ ขับเคี่ยวกันมันเลยทีเดียวนะครับผมมีผลนะครับแต่ละนัดมีผลมันแบบว่าตารางคะแนนมันจะขยับกันเร็วมากนะครับก็โดดขึ้นโดดลงอ่ะ มันแกปในการโดดขึ้นโดดลงอ่ะค่อนข้างจะเร็วนะโดดเร็วนะครับเพราะ16ทีมเนี่ยค่อนข้างจะโดดกันคือขับเคี่ยวกันแบบว่ามันสนุกนะมันก็จะสนุกไปอีกแบบนึงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ